วัดนี้สร้างในราชวงศ์ถัง ถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้ก็ไปเปิดใน Google อ่านดูนะคะ
เป็นหม่าล่าที่ดี และราคาก็คือไม่แรง คือร้านกาแฟอะเกาหลีมาก อันนี้ราคา 18 หยวนถูกมาก
อร่อยมากค่ะเพราะความอร่อยถึงยอมทุ่มทุนเลี้ยงลูกๆค่ะ
ไม่อร่อยก็ต้องเลี้ยงค่ะ อร่อย หรอ
ไม่สะเทือนหรอกบอกให้ติด-7ไม่สะเทือน เคยมาแล้ว17
เราต้องเริ่มใช้สิ่งนี้แล้ว เรารู้สึกว่าอากาศไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ไหนบอกว่าจะไหวไง เพิ่งจะมาขึ้นมาชั้นเดียวเอง
คือถ้ากูขึ้นไปก็ไม่เห็นว่ามึงเก่ง
Hi Trip of the Year ค่ะ
ไปกับน้องๆค่ะ
ไปกับ วันนี้เราไปคุนหมิงกันนะคะ route คุนหมิงลี่เจียงแล้วก็แชงกรีลาซึ่งรอบนี้เบสตื่นเต้นมากเพราะว่าเบสไม่คุ้นที่ไม่คุ้นทางแล้วก็ไม่ได้ไปกับทัวร์คือทุกอย่างต้องจองเองหมดเลย มารอลุ้นว่าจะเป็นยังไงบ้าง คือเริ่มแรกมาเบสจอง China Eastern ใช่ปะแล้วคือตอนแรกจอง7:50เว้ยซึ่งเขาเลื่อน flight มาเป็น 5:35คือมันแบบแทบไม่ได้นอนอะแต่ว่ายังโชคดีเพราะว่าวันแรกเดี๋ยวเราจะไปลงที่คุนหมิงแล้วเราก็จะพักที่คุนหมิงก่อนคืนนึงเราจะแบบชิลๆเลยวันแรกเพื่อปรับสภาพร่างกายก่อนแล้วคือจะมีแม่คือยิ่งกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่เพิ่งมาจากเชียงใหม่ พอแม่กลับมาบ้านแม่ก็ออกมาเลย
เพื่อลูกค่ะ
เราออกมาประตู 3 แล้วก็มาซื้อตั๋วตรงนี้เข้าไปที่คุนหมิงนะคะ ประมาณ 25 หยวน เดี๋ยวเราจะแปลงร่างก่อน1แมตช์แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยวกันนะจ๊ะ สรุปวันนี้เป็นยังไง
สรุป อ๋อวัดนี้เหรอคะชื่อวัดหยวนทงนะคะ เป็นวัดที่ผสมผสานระหว่างวัดไทยแล้วก็พม่าแล้วก็ทิเบตนะคะ เป็นศูนย์รวมแห่งศาสนาพุทธนะคะ ซึ่งมี3นิกาย วัดนี้สร้างในราชวงศ์ถัง ถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้ก็ไปเปิดใน Google อ่านดูนะคะ
เดินเลยศาลแรกมาก็จะเจอศาลแปดเหลี่ยม อันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> คือข้างนอกมันดูไม่ได้แบบอลังการนะ แต่ว่าข้างในเขาอลังมาก เวอร์
ระวัง ถ้าได้รางวัลที่1จะแบ่งลูกกัน ถ้าสมมุติว่า6ใบ6 5 6 6 3 6ให้ลูกคนละล้านค่ะนะคะ เดี๋ยวมาเลยเหรอ
ซ้อมนานเกิน
เดี๋ยวเพิ่งเอาออกไป
เอาดิ
โอ้ย
ไม่ลงอ่ะดูมันเฉียวไปนิดนึง
มันเฉี่ยวไปนิดนึง
เอาไปเมย์ไป
ไป
โอ้ยเอามาอ่านให้เบสหน่อย
ลงปะ
เนื่องจากเรามาเป็นวันคริสต์มาสนะคะธีมก็เลยจะเป็นสีแดง แต่ว่าน่าจะไม่ได้ไปไหนมากมาย เพราะว่าวันนี้เหนื่อยเกินไป
โอ้
เดี๋ยวเราอาจจะต้อง
แม่ไม่เหนื่อยนะคะแม่ไหวอยู่แต่แม่เขาเหนื่อยค่ะ
ไม่จริงอ่ะตัวเองจะหลับแหละ
จริงค่ะไม่หลับนะคะไม่
ไม่ นี่คือประตูม้าทองไก่มรกตมี2ประตูด้วยซ้ำแลนด์มาร์คอีกหนึ่งที่ คิดว่าข้างๆตรงนี้น่าจะเป็นถนนคนเดิน ลองไปดู ต้องเดินมาทะลุอีกฝั่งนะคะ ถึงจะเจอย่านนี้ เพราะว่าตรงนั้นมันจะค่อนข้างที่จะเป็น culture แบบวัฒนธรรมของฝากอะไรแบบเนี้ย ฝั่งนี้ก็จะแบบมีแบรนด์เนมมีตรงไปตรงนั้นอะจะเป็นถนนคนเดิน แล้วก็มีห้างใหญ่อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปเดินด้วย
เออ
ลาดไปเลยไหมเฮ้ย
เออลาดเลยก็ได้นะ
ลาดมา
หรือยังไง หรือถ้ามันจะเหี่ยวมันจะไม่กรอบปะ
ลาดเถอะมันหิว
นี่คือสิ่งที่ฉันยืนรอมานานมาก มาดูว่ามันจะเลิศแค่ไหน เพราะว่าคนต่อแถวเยอะมาก ไม่เยอะอะไรอ่ะ เหมือนอันเมื่อกี้อ่ะอันใหญ่กว่า
อันเหมือนอันไหน
ซาลาเปาเมื่อกี้ที่คุณสั่งแต่ว่าอันใหญ่กว่าเอาแบบมีรสหม่าล่ามาลอง
ลองกัดแป้งดู
อันนี้ยังพอได้นะไม่ได้เลย 6 หยวนรอประมาณครึ่งชั่วโมง
มันจืดเลยนะ
มื้อสุดท้ายของวันนี้เรากินแบบ local สุดๆ แบบเจอข้างทาง ซึ่งเป็นเหมือนเซตแล้วก็ตักผักได้ฟรี คือมันแบบ Amazing เพราะว่ามันนั่งกินอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นหม้อ แต่ว่ามันลุ้นกันว่าอร่อยไหม
ถึงตอนแรกเบสก็นึกว่า
จะบอกว่าคือมันอร่อยมาก ตอนแรกแอบกังวลว่ามันจะไม่อร่อย
แต่อร่อย
แต่ว่ามันอร่อยมากเว้ยแก มันหม่าล่าที่ดี และราคาก็คือไม่แรง เพราะว่าแบบ local สุดๆ คือไม่รู้จะอธิบายไงว่ามันอยู่แถวไหน คือแรกเริ่มอาจจะไม่แรง แต่ไม่รู้ว่าตอนจบอะเราเสียเท่าไหร่ โดนชาร์จหรือเปล่า แต่ว่าภาพรวมอะคือเนื้อก็อร่อย แล้วก็น้ำซุปอะก็อร่อย คือดีเลยอะชอบ แล้วก็ผักกับพวกแบบ appetizer อื่นๆอะคือมันตักได้ไม่อั้นเว้ย มันจะมีแค่ตัวเนื้อที่เขาให้เท่าไหนก็คือเท่านั้นเลย ทาดา Day 2 แล้วนะคะ วันนี้เราจะย้ายที่พักกัน เดี๋ยวเราจะเดินทางจากคุนหมิงไปลี่เจียงกันด้วยรถไฟความเร็วสูง ซึ่งอันเนี้ยเราจองมาจากทริปทุกคนก็สามารถจองมาได้เลย คือจริงๆอ่ะเราตื่นเต้นกับทริปนี้มากใช่ปะเพราะว่ามันมีความแบบต้องทำอะไรเองหลายอย่าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็มีอะไร support เยอะแยะ เพราะว่าที่พักที่ลี่เจียงอ่ะเขาก็ทักมาถามว่าแบบให้เขาไปรับไหมที่ไหนอะไรยังไง ซึ่งมันแบบโอเคมากๆดูปลอดภัย มาถึงก็จะเป็น gate แบบนี้นะคะ เหมือนสนามบินเหมือนที่เราเคยบอกไปตอนที่เราไปเซี่ยงไฮ้เป่ยจิง ซึ่งมาที่นี่ก็คือมันเป็น e-ticket เนอะก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยใช้พาสปอร์ตยื่นค่ะทางเข้าแล้วก็ทางขึ้นรถไฟเลย ขึ้นมาแล้ว วันนี้ไม่ต้องวิ่งนะคะอุบาท เรานั่งแถวแรก
4 ชั่วโมง
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจใส่เสื้อสีที่เหมือนกัน ดูดิ
นี่
ไม่ตั้งใจจริงๆจริงๆจริงๆเห็นปะ
อันนี้จริงๆ อันนี้ยืนยันค่ะพี่ไก่ยืนยันนะคะอันนี้พี่ไก่ยืนยันค่ะ
มันแบบเข้ากันได้อย่างลงตัว
เห็นไหมคะ
เราจะไปลี่เจียนนะคะ มีบัสแล้วก็ทางเดินไป แล้วก็นั่งแท็กซี่เลี้ยวขวา แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเรียกพนักงานมารับตรงนี้เขาจะมาช่วยเข็นรถที่พักเขามาช่วยนะคะ ไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่า เราอาจจะเดินไปได้ไหมไม่แน่ใจ ถึงแล้ว เย้ นี่นะคะ สวยมาก ฉันก็เหนื่อย อย่าเวอร์
กระเป๋าสามใบ
โอ้สวยเดี๋ยวไปดูห้องน้ำก่อนโอเครอด
นี่มีที่กด แบบแมนนวลอ่ะวิธี
รอดปะ
ได้
โอเคมีคาเฟ่เตียนอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน
คนละ20
เลิศนะบรรยากาศดีด้วย ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปโอทาวออฟลี่เจียงกันนะคะจริงๆอ่ะโซนที่เราอยู่มันก็คือเชื่อมกันแหละเราคิดว่า น้อง
แม่เขารู้ว่าใจดี
หมาที่นี่ใจดีนี่ ขอจับหน่อย อุ้ยน่ารักอ่ะคือร้านกาแฟอ่ะ เกาหลีมาก แวะทุกร้านยังไม่ถึงโอเลย จากที่แวะไปหลายร้านเราเพิ่งถึงโซนที่มันเป็นโอทาวจริงๆเพราะว่าแสงมันมาแล้ว ใช่ข้างหลังอากาศมันไม่ได้หนาวมากนะคะแต่ว่าเวลาปวดหูอากาศมันเริ่มเย็นอ่ะมันจะลงหูแล้วมันจะปวดหูก่อนก็เลย สอยอันนี้มาอันนี้ราคา18หยวนถูกมากคือไม่ถึง100 บาท
มีคู่หนุ่มสาวมาสวีทกันด้วยค่ะ นี่ค่ะคู่หนุ่มสาวค่ะ
อันนี้เหมือนแบบ food center อะ แล้วก็รวมๆกันข้างในมีที่นั่งแต่ว่าชั้นบนอะเขาจะเป็นแบบร้านอาหารที่อยู่ชั้นบน ชอบปะ
ชอบบอกเลยว่าตอนนี้อร่อยมากค่ะเพราะความอร่อยถึงยอมทุ่มทุนเลี้ยงลูกๆค่ะ
ไม่อร่อยก็ต้องเลี้ยงค่ะ ลองชิมก่อน อร่อย หรอ
นี่ทิ้งไป
อร่อย ตอนแรกมันแปลกนะแต่ว่ากินไปแล้วมันอร่อย
มันมีกลิ่นกุหลาบแต่เป็นชา พร้อมหนาวขอดูชุดหน่อยเข้ามา
ใส่กู
แม่ขอดูชุดหน่อยหนาว ดูร้อนปะ
ไม่สะเทือนหรอกบอกให้ติด-7ไม่สะเทือนเคยมาแล้ว17
เดี๋ยวพรุ่งนี้สั่น
ไม่จะบอกว่าเคยมาแล้วค่ะ-17 องศาที่เกาหลีไม่เป็นไรเลยค่ะ
ขี้หมูมาก
พรุ่งนี้นะคอยดูนะคะคน <laughs> คือเบสไม่ใช่แม่คอยดู โอเค
Good morning ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 5:30เรากำลังจะไปขึ้นภูเขาน้ำแข็ง เพราะว่าเราจะขึ้นตอนพระอาทิตย์ขึ้นพอดี ก็เลยต้องออกมาตั้งแต่เช้า ซึ่งเราเหมารถนะคะ วันนี้ก็ มา4คน แล้วก็คือเราจองมาจองแบบเป็น private tour จริงๆมันก็นั่งรถบัสไปได้แต่ว่าเราว่ามันลำบากเกินไป อันนี้คนละประมาณ600หยวน อะไร
รอบหนึ่งนะคะยังชิลอยู่นะคะ
เอาให้รอดเถอะ ต้องมาขึ้นรถบัสก่อนแล้วค่อยไปขึ้นกระเช้าดูทรงแล้วน่าจะเป็นแบบนั้น เราขึ้นกระเช้าแล้วทุกคน
เริ่มสว่าง
มันเริ่มสว่างแล้ว เราจะดูพระอาทิตย์ขึ้นข้างบน
ประมาณ9 โมงค่ะ
โหโคตรเหม็นน่ะเหม็นมาก
อาทิตย์โอ๊ย
คือปกติอะออกซิเจนมันก็น้อยอยู่แล้วยังมาตดให้ดมอีกแค่น่าเกลียดมาก
ไปต่อ
มึงเอามาให้กูดูดบ้างเลย เราต้องเริ่มใช้สิ่งนี้แล้วเรารู้สึกว่าอากาศไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวพระอาทิตย์จะขึ้นตอนประมาณ9 โมงเขาบอกว่าห้ามเดินไวห้ามหัวเราะนานจ้า ไป เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันแต่ว่าทุกคนต้องพกออกนะคะชมหน้าของคนกาไหนบอกว่าจะไหวไงเพิ่งจะมาขึ้นมาชั้นเดียวเอง
คือถ้ากูขึ้นไปก็ไม่เห็นว่ามึงเก่ง
<laughs> เดี๋ยวเราจะค่อยๆขึ้นไปแล้วใครจะถ่ายรูปให้อ่ะ
ไม่ไปหาคนบนนั้นนะ
โอ้โหเหลือเชื่อ คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าตอนนี้เหลือเบสคนเดียวแม่กับพี่ไม่ยอมขึ้นมาแต่ว่าต้องเดิน1 ครึ่ง แล้วก็พักก่อนเพราะว่ามันจะหายใจไม่ออก พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยมากจริงๆมันค่อนข้างที่จะ ไกลนะทุกคนแต่ว่าเราค่อยๆเดินมามันก็โอเคอยู่ที่นี่ห้ามรีบเดินห้ามวิ่งห้ามใดๆทั้งนั้นเพราะว่ามันเหนื่อย สวยมากเลย ที่นี่เขาบอกว่าเป็นความสวยระดับ 5A ของจีนนะคะซึ่งมันก็จริงทุกคน มาลุ้นกันว่าเราจะเดินขึ้นไปได้ไกลแค่ไหน ฟินแล้วคนไม่เยอะนะคะตอนนี้ เก่งมาก PRC เรามาถึงที่ความสูง 4,576 จากน้ำทะเลเก่งมากไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ ไปต่อละกัน พระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกคนตอนนี้อากาศไม่หนาวเท่าเดิมแล้วนะคะเพราะว่าแดดมันส่องมันมีความอุ่นจากพระอาทิตย์มาช่วยเราคิดว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้ถึงข้างบนอาจจะต้องค่อยๆเพราะว่าตอนนี้เริ่มหายใจไม่ค่อยสะดวกแล้ว เราคิดว่าเท่านี้น่าจะพอแล้วไปไม่ถึง 4,600 นะคะแต่ว่าตรงนี้โอเคมากๆแล้วเดี๋ยวเราจะลงแล้วแม่กับพี่รออยู่ข้างล่าง คนเริ่มเยอะแล้วนะคะตอนนี้9 โมงกว่าเดี๋ยวเราจะลงแล้ว
ก็จริง
ดูผู้รอดชีวิตแต่รอดไม่เท่าไหร่เหลือคนเดียวที่รอด้วย
ก็คือถ้ามึงเป็นคนอยู่ข้างล่างกูถึงสุดแล้วค่ะ
โอ้โห
กูไม่อยากพูด
เหลือเชื่อ ยังดีนะที่มึงยังรออ่ะ คือมันวิ่งเร็วมากเหมือนแบบเล่นเครื่องเล่นสวยไหมเห็นไหม สวยไหม แวะ10 หยวนได้อยู่ เผ็ดไหม
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมันร้อนๆนุ่มๆไม่รู้เนื้ออะไรอ่ะไม่ต้องรู้หรอก เนื้อหมา เนื้อวัว
เป๊ะเก่งมากเลยอ่ะขึ้นไปอ่ะจริงไม่อยากขึ้นไปอ่ะแต่ห่วงเมย์
แม่ลูกอ่ะมันเหมือนกันชัดๆไอ้ใบอ่ะมันบอกว่ามันห่วงแม่กับไอ้เมย์มันก็เลยไม่ขึ้นไป
ห่วงเมย์เลยไม่ขึ้นไปเดี๋ยวไม่มีคนดูเมย์
เลียนแบบกูชัดๆ
ถ้ามีใบอีกคนเป็นไรแล้วใครจะช่วยแม่แข็งแรงสุดแม่ก็ต้องคอยดู
ใครลงไปคนแรก
คือเราอ่ะกำลังจะไปที่ป่ายฉุยเฮอก็คือทะเลสาบสีฟ้านะคะเราเพิ่งรู้ว่าทัวร์ทริปอันเนี้ยคือมันรวมแบบรวมทุกสิ่งอย่างมันจะเป็น route ของมันพอลงจากกระเช้าใช่ป่ะมาขึ้นรถบัสรถบัสก็จะพาไปที่ป่ายฉุยเฮอเลยคือมันง่ายดีอ่ะตอนแรกเรานึกว่าต้องกลับไปหาแบบคนขับก่อนแต่ว่านี่ไม่ต้องพอมาเองก็รู้สึกว่ามาเองก็ได้นะคือมากับทัวร์มันไม่ยุ่งยากมากกว่าแต่ว่าถ้ามาเองก็อาจจะแบบมีเรื่องให้ตื่นเต้นดี
สนุกด้วยค่ะ
ใช่ไหม
สนุกด้วยค่ะยืนยันค่ะ
รถจะพามาจอดตรงนี้นะคะแล้วก็เดินมานิดนึงอ่ะก็จะมีจามารีอยู่ตรงนี้ซึ่งถ้าอยากขึ้นอ่ะน่าจะเป็น50 หยวนต่อหนึ่งคนขึ้นไปถ่ายรูป คือตอนนี้ไม่มีคนมาถ่ายรูปเลิศมาก น้องจามาแต่ว่าเราจะไม่ขึ้นเพราะว่าสงสารเขาตรงนี้คือวิวสวยมาก มันรู้สึกว่ามันแบบสวยมากนะแต่ว่าไม่รู้จะถ่ายยังไงคนมันเยอะมากเริ่มเวียนหัวแล้วค่ะ
ไม่เวียนหัวแม่ไก่แข็งแรงไม่เป็นไรเลย
ทุกคนมาก็ให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ใช่แม่ไม่เป็นไรเลยอ่ะ
รถมารับนะทุกคนวันนี้เป็นการเช่ารถจากลี่เจียงไปแชงกรีล่า ปักหมุดที่แรกที่โค้งแรกแม่น้ำแยงซีเกียงจ้า
อร่อยอ่ะ
เหรอ
พอไหม
อ๋อคนละครึ่งไง
กูใส่ฟันอยู่เดี๋ยวกินได้ปะ
ไม่กูกินคนเดียวค่ะ
โอ้สวยมากแค่ตรงนี้ก็สวยแล้วอ่ะ เราถึงช่องแคบแล้วนะคะทุกคนเราจะเสียบัตรค่าเข้าอยู่ที่ประมาณ45 หยวนแล้วก็ค่าลงลิฟต์อีกคนละ70 หยวนนะทุกคนแต่ว่าถ้าทุกคนไหวอ่ะก็คือเดินลงไป 2,000 ขั้นซึ่งไม่ไหวหรอกเป็นบันไดเลื่อนแบบนี้ นะคะลงมาจะเจอปีกนะคะแต่ยังไม่ถึงนะคะไปต่ออันนี้คือบันไดถ้าเกิดเดินก็จะตามบันไดนี้มา 2,000 ขั้นแต่ว่าเราว่าเราไม่น่าไหวอุ้ยวันนี้น้ำโอเคนะบางทีมันน้ำมันแบบออกเหลืองๆอ่ะ คือในรูปมันดูไม่หนาวเว้ยแต่ว่าตอนนี้คือหนาวมาก มือแข็งเลยแล้ววันนี้น้ำมันไม่เหลืองขึ้น เลิศมาก พอมาฝั่งนี้ก็คนเยอะนิดนึงนะคะ ทุกคนเห็นเสือไหมอ่ะ ตอนแรกเราคิดว่าเสือมันจะตัวใหญ่กว่านี้นะ เนี่ยคือเสือ เขาบอกว่ามันแบบเป็นโขดหินที่ให้เสือกระโดดข้ามน้ำไป อันนี้เป็นหินก้อนใหญ่ ตอนนี้เป็นแลนด์มาร์คสุดท้ายนะคะ ของวันนี้ก็คือป่ายฉุยเฮอมันจะเป็นแม่น้ำแบบชั้นๆ ตอนนี้ น้ำมันน่าจะน้อยมันเลยแบบ ดูแห้งๆนิดนึง แต่ว่า ถ้าน้ำมันเยอะมันน่าจะถึงหินนี้ ต้องระวังลื่นนะ <laughs> พรีเซนเตอร์เหรอ ใช่ ตรงทางลง เหมือนสวยกว่าข้างบน ตรงนี้เป็นน้ำแข็ง สวยอ่ะ สวยอ่ะ สวยไม่เท่าแม่หรอก
อ๋อแม่จะกินอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแม่จ่ายให้ไหมเรียกพี่ไก่ก่อน
100 หยวน พี่ไก่
ให้200เลยดีไหมลูก
ว้าย
โอ้อันนี้เดี๋ยวเราไปพักที่ไหนคะ
แชงกีล่า
คุณเบส เชียงกะลีนะ
แชงกีล่าแชงกรีล่า
เชียง
เจ้าของเขามารับเขาน่ารักมากเขาพูดภาษาอังกฤษด้วย คือที่นี่ต้องเดินช้าๆมากๆ เพราะว่าพอมาถึงอะเรารู้สึกเลยว่าหายใจไม่ค่อยสะดวก แชงกรีล่าจะอยู่สูงขึ้นมาจากน้ำทะเลประมาณ 3,100 เมตร คนต้อนรับเขาก็บอกว่าอย่าเดินไว แล้วก็พื้นที่ที่นี่มีชุดทิเบตให้ลองด้วยฟรี แล้วก็ที่รับรองเยอะ traditional สุดๆ แล้วก็คนที่ต้อนรับเราอะคือเขาน่ารักมาก ขนาด traditional นะเขาพูดภาษาอังกฤษมากกว่าที่เราไปลี่เจียง ภาษาอังกฤษดีด้วย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกันก่อนนะคะ
มันจะมีวัวดำวัวดำเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ถ้ามาที่นี่ต้องกินเป็นฮอตพอตวัวดำ
เหรอแต่นู้นหนูทำไงอ่ะ
ก็มันมีหมี่ฟ่านหนูก็กินหมี่ฟ่าน
อ๋อโอเคโอเค
สุดท้ายนะคะ
ไปหนูเก่งมากเมย์ ซุปเนื้อจามารีค่ะ1แม็ก add ด้วยเนื้อหมู1จานแล้วก็ข้าวผัดไข่ น้ำจิ้มอร่อยนะ อันนี้คือ service ก็คือเป็น milk tea กาแฟได้ตลอดทั้งวัน ทุกคนเราอยากจะรีวิวที่นี่ให้ฟังเพราะว่าคือมันไม่ได้จะดูแบบหรูหราหรือว่าทันสมัยขนาดนั้นแต่มัน traditional ใช่ไหมแต่ว่าเจ้าของที่เนี่ยคือเขา nice มากเขาทำทุกอย่าง ให้เราพูดภาษาอังกฤษได้ไปส่งที่สถานีรถไฟก็คือฟรีเรียกแท็กซี่ให้แล้วก็คือแบบ take care ทุกอย่างรู้สึกแบบโอเคกับทุกสิ่งที่เราจะทำคือ feeling เหมือนมาที่นี่เหมือนมาบ้านเพื่อนอะแล้วเขาก็เหมือนต้อนรับเพื่อนอยู่อะคือมันดีมากทุกคนขอแปะให้ทุกคนดูนะคะมาพักที่นี่คือราคาน่ารักด้วย เรากำลังจะไปเมืองโบราณแชงกรีล่านะคะอยู่ใกล้ๆกับที่พักเราพอออกมาแล้วอากาศมันค่อนข้างที่จะแบบหายใจสะดวกกว่าที่เนี่ยคือเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแบบสัตว์มีขนอะคือเลี้ยงแล้วมันน่ารักมากทุกคนดู เห็นน้องไหม น้อง ดูดิแล้วดูขนมันดิ
เรียบร้อย
เนี่ยขอมือได้ด้วยมึง
ทำไมเก่งจัง
ได้ นี่น่ารักอ่ะ ที่นี่วัดกุยชานนะคะ ที่จะมีระฆังสูง 23 เมตร ให้เราขึ้นไปขอพร กว่าจะไหว้เสร็จ3 ทุ่มพอดีเพราะว่านั่งหอบอยู่คือขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นอ่ะมันเหนื่อยมากอ่ะอากาศมันบางมาก ไหนบอกว่าขึ้นไปถึงข้างบนไง
ลงมาแล้ว
โอ้โห
แกลงมานั่งร้อนไปหมุนระฆังมาเรียบร้อย
ถึงแล้วถึงแล้ว นี่คือระฆังแล้วทุกคนก็ช่วยกันหมุนประมาณ50 20 30 คนได้ ใช่ เขาต้องอย่างนี้ใช่ไหมไปด้วย
ต้องหารูเข้าไปเลย
รอก่อนรอไปพร้อมกันนี่เอาไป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 
สนุกไหมเหมือนจะตายเมย์สนุกไหม
เหมือนจะตาย
เช้าวันนี้ก่อนที่เราจะกลับที่คุนหมิงนะคะเรามาแวะที่วัดรามาทรงจ้านหลินแต่ว่าเราแวะแค่ข้างหน้าพอเราไม่เข้าไปข้างใน
ทำไมเราไม่หลอกเขาว่าเราเข้าไป
ไม่ต้องหลอก <laughs> เพราะว่าไม่ไปก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่ไบไม่ไหวก็เลยแบบไม่ไปก็ได้เพราะเดี๋ยวมันต้องเดินต่อตรงนี้ความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ 3,300 เมตรนะคะก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าไม่ขึ้นแล้ว <laughs> เหนื่อยไม่ไหวหาข้าวกินดีกว่า เขาเรียกรถให้แล้วก็มันรับ ด้วย ไปกับคุนหมิงกันจ้าอันนี้สถานีรถไฟ ตู้หนึ่ง กระเป๋าจะรอดไหมนะ ขบวนนี้คนเยอะมากไปคุนหมิง 5 ชั่วโมงผ่านไปเกือบจะตุยละ อากาศก็น้อย กลิ่นก็ไม่ดี หิวก็หิว เสียงก็ดัง แล้วตั๋วยืนเดินไปเดินมา แอร์ก็ไม่เปิด โอ้ยเวียนหัวไปหมดแล้ว ก่อนที่เราเดินมาตรงเนี้ยที่เราจะมานั่งอ่ะ มีคนมานั่งก่อนเว้ยเขาน่าจะเป็นตั๋วยืน ซึ่งแบบถ้าเกิดทุกคนมาแล้วเจอคนมานั่งที่ตัวเองอ่ะ ทุกคนต้องไฟนะ อย่ายอมนะ Good morning ทุกคนเช้าวันสุดท้ายก่อนกลับบ้าน วันนี้เดี๋ยวเราจะไป Waterfall Park ก่อนหนึ่งที่แล้วก็จะกลับมาเอากระเป๋าแล้วก็กลับบ้านกัน
โอเค
กับข้าวมื้อนี้เลิศเพราะว่าแม่จ่าย ที่นี่ก็คือเหมือนสวนสาธารณะนะคะ เป็น feel เหมือนสวนลุม แต่ว่ามีน้ำตก
ไม่แบบ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว กูจะตายแล้ว
อีกที
เอาว่า
ไฟแดงไปตรงนั้น
หน้าจากคลิปที่แบบว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วตายแล้วกูเวียนหัว
อีกที
อะไรอีกทีหนึ่ง
มึงพูดใหม่
บอกว่าทริปนี้มันอ่อนไม่ adventure เลย
<laughs> กูต้องหาคลิปที่มึงจะตายให้ได้ ชมหน้าของคนกาก คนหนึ่งอ้วก คนหนึ่งจะตาย มาแล้ว รถมาแล้ว บ๊ายบาย